สวัสดีครับ ผมดีเจเบนซ์ครับ วันนี้มาส่งมอบรถ TOYOTA VIGO 4 ประตู 2.5J ครับ ที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาให้คุณพ่อบุญมาครับ นี่ครับบรรยากาศรถเดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณพ่อว่าคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ สวัสดีครับคุณพ่อบุญมาทำไมคุณพ่อถึงตัดสินใจจองรถที่ร้านเราครับคุณพ่อ
คือประทับใจในสินค้าแล้วก็บริการดี
ใช้อาชีพอะไรในการออกรถครับคุณพ่อ
ทำไรทำนา
ทำไร่ทำนานะครับ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับคุณพ่อ
60 กว่า
60 กว่านะครับ อันนี้คันนี้ฟรีดาวน์ใช่ไหมครับดาวน์ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ไม่
ฟรีดาวน์ใช่ไหมครับครับ มีคนค้ำประกันไหมครับพ่อ
ไม่
ไม่มีใครค้ำประกันเลยนะครับ ออกได้สบายเลยใช่ไหมครับ อันนี้ทีมงานเสรีไทยรถสวยครับ ขอขอบพระคุณคุณพ่อมากๆนะครับ ที่ให้เราไว้วางใจในการดูแลครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ